กาวซิลิโคนสีดำนะครับ กระจกจะหนา3 มิลนะครับแต่ปลาหนึ่งตัวก็กำลังดีเลย กระจกจะหนา3 มิลนะครับ ขนาดความกว้างของโหล4 นิ้วครับความกว้างก็คือความลึกนะครับ4 นิ้ว ความกว้าง4 นิ้วนะครับ ยาว 8 นิ้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ครับแล้ววันนี้ สวัสดีครับพบกันในช่อง PN Betta Farm นะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว ชุดชั้นวางโหลปลากัดนะครับ พร้อมโหลนะครับ ชุดชั้นพร้อมโหลนะครับ รีวิวให้ชมกันทั้งหมด2ชุดนะครับ เป็นชุดใหญ่ของทางร้านทั้ง2ชุดเลยนะครับ ใหญ่จุใจเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่1กันนะครับ ชุดที่1จะเป็นลักษณะขั้นบันไดนะครับ6ชั้นนะครับ6ขั้นนะครับ ก็วางโหลได้เต็มที่เลยนะครับ ชุดนี้จะวางโหลได้84ใบนะครับ สวยงามครับ โหลเราจะเป็น กาวซิลิโคนสีดำนะครับ กระจกจะหนา3 มิลนะครับ ตัวชั้นเราจะพ่นแลกเกอร์นะครับ โดนน้ำได้ปกตินะครับ ตัวชั้นเป็นไม้สนนอกนะครับ สวยงามครับ เราดูขนาดความกว้างของชั้นกันนะครับ ขนาดความกว้างของชั้น 20 นิ้ว ความกว้างคือความลึกนะครับ ความลึกนะครับ20 นิ้วนะครับ ยาว 44 นิ้ว ความยาวก็คือ ด้านหน้าโชว์โหลนะครับ 44 นิ้วนะครับ สูง 38 นิ้วจากพื้นนะครับ จากพื้น ถึงชั้นบน 38 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดโหลนะ ขนาดโหลนะครับความกว้าง 3 นิ้ว ยาว 3 นิ้ว สูง 6 นิ้วนะครับ ก็ใส่ปลา1ตัวก็กำลังดีเลยนะครับ ครบชุดนะครับตามภาพนะครับ ราคารวมจัดส่ง 4,500 บาทนะครับชุดนี้จัดส่งทั่วไทยนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ชั้นพร้อมโหล ขนาด336 84 ใบนะครับ 4,500 บาทนะครับ ชุดสุดคุ้มนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่2นะครับ ชุดที่2จะมาพร้อมกับโหลขนาด846 20 ใบนะครับ ชุดนี้ตัวชั้นจะเป็นลักษณะแนวตั้งนะครับ จะประหยัดพื้นที่นะครับ ตั้งได้นะครับไม่ต้องกลัวล้มนะครับ ก็โหลจะใหญ่กว่าชุดเมื่อสักครู่นี้เยอะนะครับ ก็เป็นลักษณะชั้นแนวตั้งนะครับ ไม้เราจะเป็นไม้สนนอกนะครับ พ่นแลกเกอร์ให้นะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างของชั้นนะครับ5 นิ้วนะครับ ความกว้างก็คือความลึกนะครับ ยาว42 นิ้วนะครับ สูง45 นิ้วนะครับ สูงจากพื้นนะครับ จากพื้นนะครับ45 นิ้ว สวยงามครับ ใครชอบ โหลใหญ่ๆก็ ชุดนี้ตอบโจทย์นะครับ มาดูโหลนะครับโหลเราจะเป็น กาวซิลิโคนสีดำนะครับ กระจกจะหนา3 มิลนะครับ กระจกก็จะหนา3 มิลนะครับมาตรฐานนะครับ ขนาดความกว้างของโหล4 นิ้วนะครับความกว้างก็คือความลึกนะครับ4 นิ้ว นี่ครับคือความกว้าง4 นิ้วนะครับ ยาว8 นิ้วนะครับ ก็คือด้านหน้าโชว์นะครับ8 นิ้ว สูง6 นิ้วนะครับ จากพื้นนะครับ สูงไว้6 นิ้วนะครับ มือล้วงได้สบายนะครับ ถือว่าโหลใหญ่พอสมควรนะครับชุดนี้ ชุดนี้นะครับทั้งหมดตามภาพนะครับ ชุดชั้นพร้อมโหลขนาด846 20 ใบนะครับ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 3,500 บาทครับชุดนี้ จัดส่งทั่วไทยนะครับ สวยงามครับ ครับแล้ววันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมรีวิวชุดชั้น พร้อมโหลนะครับ2ชุดนะครับ หากเพื่อนๆสนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็มีชุดชั้นวางโหลปลากัดมากมายนะครับ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ